สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ รีวิวไฟตุ้ม ไม่รู้เขาเรียกว่าไฟอะไรนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นที่เขาขายกันเขาเรียกว่าไฟตุ้มนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นไฟตุ้มในลักษณะของเป็นไฟลูกบอลครับเขาเรียกเขาเรียกกันว่าไฟลูกบอลนะ ไว้สำหรับตั้งแคมป์หรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าที่ไปขายของตามตลาดนัดนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะชาร์จโซล่าเซลล์ได้นะครับ ชาร์จพลังแสงอาทิตย์ได้ หรือว่าจะชาร์จไฟบ้านก็ได้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าสว่างรุ่นนี้เนี่ยสว่างมากๆนะครับ เป็นรุ่น JD สองศูนย์สองเก้า นะครับ เป็น Solar Energy Camping Light Camping Lamp นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์เขาเนี่ยเอาไว้สำหรับใช้ในการตั้งแคมป์นั่นแหละนะ แต่ว่าเราเนี่ยมันมันมันเป็นไฟส่องอ่ะเขาเอาบางคนก็เอาไปกางในเต็นท์หรือว่าบางคนก็อะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเจ้าตัวไฟตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งหมด ห้า โหมดนะครับ ห้า โหมดของเขาประกอบไปด้วย หนึ่ง ก็คือโหมด โหมดแรกเมื่อเปิดมานะครับ จะเป็นโหมด Energy Save นะครับ ก็คือเข้าใจว่าการทำงานของเขาเนี่ยจะเป็นการที่สว่างก่อน แต่พอแบตเนี่ยเริ่มอ่อนเขาจะเริ่มหรี่ไฟลงสองก็คือเป็นไฟแบบ low เลย ก็คือถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมันจ้าเกินไปมาปรับเป็นแบบ low ก็ได้ สาม ก็คือเป็นแบบสว่างเต็มที่นะครับ สี่ ก็คือเป็นกระพริบนะครับ โหมด ห้า เป็นโหมด เอส โอ เอส นะครับ โหมดของความช่วยเหลือ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดู คือผมสั่งซื้อมาสองตัวนะครับ ต้องบอกว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างไม่แพงมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็อ่ะเดี๋ยวมาแกะกัน กล่องนะครับ ลักษณะกล่องเนี่ยรู้เลยว่าแพคเกจจิ้งเนี่ยมาจากจีนแน่นอนครับ กล่องเป็นกล่องลูกฟูกแบบอ่อนๆ <laughs> นะ ก็ข้างในนะครับประกอบด้วยไฟหนึ่งอันนะครับ แล้วก็สายชาร์จให้หนึ่งอันนะครับ สายชาร์จเนี่ยจะเป็นขั้วแบบขั้วไว้เสียบแบบนี้นะครับ เป็นขั้วขั้วอย่างนี้ไม่ได้เป็นสายไมโคร ยู เอส บี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มีกันกระแทกมาให้นะครับ ก็เป็นกระแทกแบบเล็กๆ นี่ นี่นะครับ ลักษณะไฟลูกบอลของเขานะครับ จะเห็นว่าด้านบน ด้านบนนะครับ จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็มีสถานะแสดงค่าของแบตเตอรี่ แล้วก็มีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ อีกช่องหนึ่งเป็นที่สำหรับเสียบชาร์จไฟบ้าน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test กันก่อนนะครับ ก็ข้างบนเนี่ยเป็นแผงรับโซล่าทั้งหมดนะครับ เป็นแผงรับแสงอาทิตย์ทั้งหมด เจ้าตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากันน้ำหรือเปล่า แต่ว่าถ้าดูจากวัสดุเนี่ยไม่น่าจะกันน้ำนะครับนะ น่าจะใช้แบบอาจจะกันละอองน้ำได้นิดหน่อย แต่ว่าผมแนะนำนะครับ ก็ไม่ควรจะเอาไปใช้ในสภาวะที่มันเปียกน้ำนะครับ ตากแดดตากฝนอย่างนั้นไม่ควรนะครับ ตรงนี้อ่ะก็มาดูก่อน เปิดกดกดปุ่มเปิดกันเลย ปึ้ง ต้องบอกว่าสว่างโล่งกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ อันนี้คือเปิดครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นโหมดที่มันสว่างจ้านะครับ โหมดที่สองปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นโหมดที่เป็นไฟ low ลงมานะครับ อันที่สามเนี่ยก็คือสว่างจ้าเต็มที่เลย อ่า โหมดแรกเนี่ยเป็น Save Energy ก็คือเข้าใจว่าน่าจะสว่างโล่งก่อน แล้วพอไฟใกล้หมดเนี่ยก็จะสว่างลึกลงนะครับ อ่ะ โหมดที่สี่ก็คือเป็นไฟกระพริบนะครับ แบบนี้ อ่ะ โหมดสุดท้ายโหมดที่ห้าก็คือเป็นสัญญาณ เอส โอ เอส นะครับ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขานะครับ จะเห็นว่าจะมีไฟเนี่ยอยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่ด้านรวมไปถึงด้านหัวตรงนี้นะครับ นี่จะมีด้านหัวตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าดวง สิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยแตกต่างจากไฟตุ้มก็คือว่าเจ้าตัว ตรงนี้เนี่ย คุณสามารถที่จะ งัดมันออกมาได้นี่เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับองศาได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ซึ่งแบบยอมรับเลยว่าโอ๊ยเท่มากๆเลยนี่เห็นไหมครับนี่ตรงนี้อ่ะก็มีทั้งหมดไฟทั้งหมดห้าดวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเป็นทั้งหมดห้าดวงนี่ผมเปิดอ่อนๆไว้ดีกว่านะครับนี่ก็ความสว่างก็จะประมาณนี้เห็นไหมนี่นี่คือด้านหลังนะครับ ก็ตอนที่จังหวะที่เปิดนะครับ คุณก็จะเห็นว่าจะมีไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่อยู่นะครับ ตรงนี้อ่ะก็ตอนนี้เนี่ยก็คือแบตเตอรี่มันเต็มนะครับ มันก็เลยโชว์เต็มนะครับ ข้อเสียนะครับ ข้อเสียของมันก็มีนะครับ เจ้าตัววัสดุที่ทำเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวข้อต่อระหว่างตัวไฟกับเจ้าตัวฐานตรงนี้เนี่ยก็เป็นพลาสติกซึ่งมีโอกาสที่จะหักได้ถ้าเกิดว่าคุณงอเข้างออกบ่อยๆนะครับ รวมไปถึงสายไฟนะครับ จะเห็นว่าพอเปิดขึ้นมาเนี่ยคุณจะเห็นสายไฟอยู่ระหว่างตรงข้อต่อ ก็อาจจะทำให้มีความขาดง่ายนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็อย่าไปทางที่ดีเนี่ยก็อย่าไปพับเก็บหรือพับปิดมันบ่อยนั่นเองนะครับ หรือว่าพยายามตอนพับเนี่ยก็ดูซะหน่อยว่าสายไฟเนี่ยมันทับกับเจ้าตัวนี้หรือเปล่านะครับ ก็ลอง ไปใช้ดูนะครับ ตัวนี้ก็และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาคุณพับขึ้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะมีขั้วล็อกอยู่นะครับ ก็คือทำให้ล็อกเนี่ยได้สนิทนะครับ ก็พกพาไปไหนเนี่ยก็สะดวกนะครับ ขนาดเนี่ย กำลังดีเลยกำลังเท่าฝ่ามือหนึ่งนะครับ ตรงนี้ประมาณนี้ ในขณะที่มันชาร์จไฟนะครับ ผมไม่เห็น ว่ามันจะกระพริบชาร์จไฟเหมือนแบบพวกไฟโซล่าปกตินะครับ อันนี้เนี่ยไม่รู้หรือว่าผมใช้ไม่เป็นอันนี้ไม่ทราบ ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องกระพริบก็รบกวนแจ้งหน่อยนะครับ ตรงนี้อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนที่ชาร์จไฟบ้านนะครับ ตอนที่ชาร์จไฟบ้านเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่บอกสถานะเหมือนกันนะครับ ว่าแบตเตอรี่เต็มหรือไม่เต็มนะครับ พอชาร์จไปปุ๊บไฟมันก็ติดค้างอยู่งั้นเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าเฮ้ยแบตมันจะเต็มหรือยังนะครับ แต่ว่าว่าถ้าชาร์จเนี่ยเวลาชาร์จเนี่ยเขาบอกไหมตอนนี้เนี่ยเขาเคลมมาไว้เลยนะครับว่าเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ต่อเนื่องเนี่ยสิบชั่วโมงนะครับ แต่ไม่เกิน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วเขาบอกว่าหากไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานานทุกๆสามเดือนเนี่ย ควรจะนำมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่เนี่ยของเขาเนี่ยมีความ คงทนมากขึ้นนะครับ จริงๆเขาเขียนไว้นะครับว่าก่อนใช้งานทุกครั้งให้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้จนไฟเขียว แต่ว่าผมลองชาร์จไว้ทั้งคืนผมไม่เห็นไฟมันเขียวนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าอันนี้เนี่ยมันสำหรับรุ่นอื่นหรือเปล่าไฟถึงจะเขียวนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองชาร์จดูไม่มีไฟเขียวนะครับนั่นเองนะก็ สำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าราคาเนี่ยถูกมากๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อเจ้าตัวนี้กันได้นะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ